มาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะเป็นวันเสาร์นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยค่ะจะเป็นดาวอึดอดทนแล้วก็แบกภาระนะคะเป็นดาวที่อึดอดทนแล้วก็ต้องแบกภาระถ้าเสาแข็งแรงค่ะเราสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ดีนะคะแต่ถ้าเสาที่ผุกร่อนเนี่ยนะคะ บ้านก็พังใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเสถียรภาพชีวิตจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสัปดาห์ที่จะมาถึง เป็น The Devil ตั้งตรงนะคะ Chariot กลับหัวและ The World ตั้งตรงค่ะเอาละค่ะมาดูที่ตำแหน่งแรกก่อนนะคะ Devil กลับหัวตรงนี้นะคะถ้าทำงานอิสระนะคะต้องถือว่าสัปดาห์ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะงานเข้าค่ะนะคะมีงานเข้ามาเยอะทีเดียวนะคะแต่มันจะเป็นเพียงแค่เหมือนวูบเดียวค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เข้าไวออกไวนี่คือคุณสมบัติของดาวราหูนะคะสำหรับงานภายในสัปดาห์หน้างานที่ เป็นเกี่ยวกับทางด้านงานบันเทิงหรืองานอะไรที่มินเม สักนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะตรงนี้ถือว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยให้คุณมากทีเดียวสำหรับไพ่ The Devil นะคะเอาละค่ะมาดูในตำแหน่งของการเงินกันบ้างเป็น The Chariot กลับหัวอยู่ตรงนี้มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่จะ เสียเงินให้กับบริวารนะคะมีเกณฑ์เสียเงินให้กับบริวารหรือบริวารเข้ามาสร้างความเดือดร้อนทางด้านการเงินนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังขับรถขับลาต้องใช้ความระมัดระวังด้วยค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับอู่นะคะอู่ที่ซ่อมรถหรืออะไรเนี่ยตรงนี้ถือว่าให้คุณค่ะสำหรับ The Chariot กลับหัวนะคะต้องถือว่าให้คุณเอาละค่ะมาดูในตำแหน่งของ ชีวิตรักแล้วก็ครอบครัวกันบ้างนะคะเป็นไพ่ The World เกิดขึ้นนะคะ The World ตั้งตรงตรงนี้ต้องถือว่าคุณผู้หญิงที่จับได้ไพ่ใบนี้นะคะสัปดาห์หน้าของคุณเนี่ย คุณมีภาระที่จะต้องดูแลบริวารเนี่ยค่ะบริวารที่อยู่รอบๆเนี่ยนะคะแต่คุณสามารถทำได้นะคะภาระอาจจะหนักนิดนึงในการดูแลบริวารแต่ผ่านไปได้แต่สำหรับคุณผู้ชายที่จับได้ไพ่ใบนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะคุณต้องปล่อยให้คู่นำแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพลังของเพศหญิงเนี่ยค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะคะต้องปล่อยให้ผู้หญิงนำในครอบครัวนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะและจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะจบ